สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน วันนี้ผมจะขอพูดในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยนะครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ไปทดลองจัดฮวงจุ้ยดูแล้วทำจนถูกวิธีทำจนครบทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่ส่งผลที่ดีขึ้นเลยนะครับ ซึ่งศาสตร์ฮวงจุ้ยจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชะตาดิน หรือการจัดที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งในส่วนของชะตาฟ้าก็จะมีทั้งวันเดือนปีเกิด การกำหนดเวลาที่เราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ซึ่งจะมีดวงชะตาที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล หรือว่าอาจจะมีกรรมมีเวรที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ยังมีเกิดขึ้นอยู่ในยุคสมัยนี้ ที่จริงผมก็ไม่อยากจะนำมาพูดหรือนำมาทำเป็นคลิปในลักษณะนี้หรอกครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็น มันเป็นในส่วนของไสยศาสตร์ การทำคุณทำของ การถูกทำคุณไสย การถูกทำเสน่ห์ หรือว่าการทำพิธีเสริมดวงเสริมชะตาใดๆ เพราะเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านพิธีกรรมมาค่อนข้างมาก ทำให้ผมตกผลึกทางความคิดนะครับว่าผู้ที่ถูกกระทำทั้งคุณไสย มนต์ดำ ถูกทำเสน่ห์ หรืออาจจะถูกสาปแช่งต่างๆนานา อาจจะเป็นเพราะได้มีกรรมมีเวรระหว่างผู้ที่กระทำและผู้ที่ถูกกระทำนะครับ ต่อให้ท่านไปทำพิธีกรรมทั้งล้างคุณไสย อาบน้ำมนต์ แก้ของต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะย้อนกลับมาหาท่านได้อีกครั้ง เพราะว่าผู้ที่กระทำก็อาจจะยังอาฆาตกับตัวท่านอยู่ อาจจะเป็นเพราะกรรมต่างๆที่ได้กระทำร่วมกันมา และยังไม่หมดกรรมซึ่งกันและกันนะครับ ผมจึงได้ให้คำแนะนำในวิธีการอาบน้ำมนต์ด้วยตนเองกับลูกศิษย์หลายๆท่านนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ตัวผมเองก็ไม่ได้รับทำพิธีกรรมใดๆแล้วนะครับ เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเกิดขึ้นเพราะตัวเราเท่านั้น การที่ท่านจะพ้นกรรมได้ ท่านก็จะต้องแก้ไขด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ ไม่มีบทสวดหรือคาถาใดๆที่สามารถเสกให้ท่านพ้นกรรมได้หรอกครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ท่านพ้นกรรมได้ก็คือตัวของท่านเอง เป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้แก้ไขด้วยหลักธรรมนะครับ และสำหรับผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เวลาท่านตั้งจิตอธิษฐาน ท่านก็นึกถึงสิ่งที่ท่านศรัทธา อาจจะเป็นองค์เทพ องค์ศาสดาของศาสนาท่าน หรือว่าระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของท่านก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือพระพรหมผู้ให้กำเนิดตัวเราและคอยหล่อหลอมจนมาเป็นเราในทุกวันนี้แหละครับ โดยท่านจะต้องเรียนรู้ศึกษาและนำมาใช้ ในชีวิตประจำวันก็คือหลักธรรมะ ซึ่งจะมีทั้งธรรมะในของศาสนาพุทธ หรือศาสนาอื่นๆ ตามที่ท่านนับถือนะครับ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายในหลักการปฏิบัติก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยาวมากนะครับ แต่ขอให้ท่านลองศึกษาและลองปฏิบัติดูบ้างนะครับ ท่านจะได้ค้นพบหนทางที่ทำให้ท่านพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันในชาตินี้นะครับ ส่วนที่ผมอยากจะนำเสนอวิธีในคลิปนี้ก็คือการอาบน้ำมนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ อันดับแรกท่านจะต้องนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ยึดมาเป็นสรณะในใจก่อนนะครับ เพราะว่าในสามโลกธาตุใบนี้ พระอินทร์ พระพรหม เทวบุตร เทวดา องค์พระพิฆเนศวร หรือพญานาค ทุกๆชั้นฟ้า ทุกๆชั้นดิน และเหล่าวิญญาณทั้งหลาย ก็จะนับถือในพระพุทธองค์ที่สุดนะครับ และสิ่งที่พระพุทธองค์นับถือที่สุดก็คือพระธรรมนะครับและสาวกของพระพุทธองค์ที่คอยปฏิบัติตามคำสั่งสอน และคอยเผยแผ่ธรรมะและคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็คือพระสงฆ์นะครับ ดังนั้นก่อนที่ท่านจะเริ่มอาบน้ำมนต์ ท่านก็จะต้องยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะของท่าน โดยถ้าหากว่าท่านอยู่ในห้องน้ำก็ให้ท่านยกขันน้ำขึ้นมาหนึ่งขัน และให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ยึดมาเป็นสรณะในกายในจิตของท่าน และท่องในใจขึ้นมาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอยึดพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งและแสงสว่างนำทางไปสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ด้วยเทอญ จากนั้นท่านก็อาบน้ำ ที่ท่านอธิษฐานนะครับ สำหรับคนที่เปิดฝักบัวก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในขณะที่อาบน้ำก็ได้เช่นกันนะครับ และน้ำที่ท่านได้อธิษฐานที่เกิดจากจิตที่ศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์ที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวท่านไปนะครับ และหลังจากนั้นก็ให้ท่านอธิษฐานว่าขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เหลือกิน เหลือใช้ ไม่เจ็บ ไม่จน ไปดี มาดี เจริญดี เจริญดี และท่านก็อาบต่อไปอีกหนึ่งขันนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องขอพรใดๆนะครับ เช่นว่าจะขอความรวย จะขอให้หมดหนี้หมดสิน จะขอให้มีโชคมีลาภ สิ่งเหล่านี้คือต้นทางแห่งความทุกข์ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหากเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เทวบุตรเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะมาประทานพรให้เราโดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะครับ และขอให้ท่านทดลองนำไปใช้ดูนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางที่ทำให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ที่มองไม่เห็นนะครับ สวัสดีครับ